ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละ10คำ
Dust. Dust.
ฝุ่น
Earring. Earring.
ตุ้มหู
Earth. Earth.
โลก พื้นผิวโลก
Easy. Easy.
ง่าย
Entertain. Entertain.
ทำให้สนุกสนาน เพลิดเพลิน
Evening. Evening.
ตอนเย็น
Example. Example.
ตัวอย่าง
Exercise. Exercise.
ออกกำลังกาย ฝึกหัด
Expensive. Expensive.
แพง
Fall. Fall.
ฤดูใบไม้ร่วง ตก หล่น วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรี สำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ